สวัสดีถึงเที่ยงพอดีครับ ผมไทยรถไฟฟ้า BTS
ไปจะให้บริการ
ปกติทุกวันบ่อยหลายครั้งประจำมากครับ
ไปพร้อมกับ
ที่สถานีสะพานตากสินครับ
เข้าแถวรอ
ก็
Attention please. The next train is for
วันนี้วัน อาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 ครับ
Queue up in the yellow zone.
EMU-B2 B2 B1 ครับ B1 หมายเลข 1842 ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทาง
รุ่น EMU-B1 ครับ
Attention please.
ก็เปลี่ยนไป
This train is for
โฆษณาใหม่ครับ ประเทศแอร์ ครับ และผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ มีคนต่างชาติครับ ปิดประตูเรียบร้อย ก็ ที่เอาของขายเนี่ยกับ ลุงของเพื่อนพ่อเขาเนี่ย แต่ซื้อร้านของเก่าครับ กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
EMU-B1 1936 ครับ นี่ถ่ายได้เช้าแล้วครับ ก็ถ่ายต่อช่วงเที่ยง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็มีคนต่างชาติครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็เข้ามาในประธานสนามกีฬาแห่งชาติครับ กำลังตีคุกครับ ก็วันในช่วงวันอาทิตย์ก็มีคนต่างชาติครับแต่นักท่องเที่ยวแต่ไปเที่ยวที่ เอเชียครับ แต่นั่งเรือไปก็นั่งรถไฟฟ้า BTS ครับ
Attention please. The next train is for Bang
EMU-B1 B1 B2 ครับ
Passengers please queue up in the yellow zone.
B2 หมายเลข 1851 ครับ โอ้แบบนี้ครับนี่ป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็นี่ป้ายโฆษณาใหม่ครับแบบนี้แอร์ครับ ใช้แบนเนอร์ เก่าแล้วครับนี่ เลยครับ กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่ลงมาพัดด้วยครับ มีคนตามชาตินักท่องเที่ยวครับ
ที่สีเขียว Attention please.
EMU-A2
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
For your own safety, the elderly and passengers traveling with luggage or stroller are advised to proceed instead of the escalator.
1359 ครับ
Thank you for your cooperation.
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
คนเยอะครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
คนนั้นนักเรียน โอ้มีคนวิ่งครับมีคนต่างชาติ 5มีคนมา5คน โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ กำลังจีบหงครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the purple zone.
1170ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้มีผู้สารเยอะครับ กำลังเข้าอีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention
EMU-A1
The next train is for National Station. Passengers please queue up with green zone.
1127ครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เกือบใช้ปี
Attention please. This train is for National Stadium.
42ครับแต่ เกือบ จะ20 ปีแล้วครับ
ที่เหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากผู้นำด้านการขนส่ง ส่งพัสดุต้อง KEX
คอนเสิร์ตแห่งปีสดสดร้อนๆจาก Impact Arena เสิร์ฟตรงถึงแฟนแอปวันดี คอนเสิร์ตคุณต้องเกี่ยวกับไม้เฟิร์สทองชัยตรีมเฟิร์เตอร์ รับประกันเสียงตอบรับจากผู้ชมยกให้เป็นคอนเสิร์ตสนุกสุดยอดประทับใจ ร้านของสู้โปรแกรม uncut version 3 ชั่วโมงเต็มที่แอปวันดีที่แรก
พระราม4 โป่งครับ ก็ลมพัดเท่าไหร่ครับ
Train is for
EMU-A1
Passengers please queue up
No
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1120ครับ
Attention please. This train is for
ตัวไปคือคันสีแดงครับ แต่คนต่างชาติจะย้ายใกล้ชานชาลารถสวนมาครับ ก็เกิดอันตรายได้ครับ คนต่างชาติหรืออื่นๆได้ครับ ย้ายใกล้ตรงไอ้ชานชาลาครับก็ขบวนมาครับ ไปแล้ว ก็ขบวนมาใกล้ชานชาลาครับ เกิด รถไฟฟ้าชนได้ครับ ปีไทยก็111119ครับ กำลังเข้าดีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU A1
Passengers please queue up in the green zone.
1159ครับ ที่ไทยจะแต่เช้าแล้วครับที่ไทยรอบ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้มีคนต่างชาติ
Attention, this train is for National Stadium.
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานแต่ต้องดูก่อน ถ้านานน้อยเนี่ยก็ ทำช่วย ที่เพื่อนพ่อได้ครับ ตอนนี้ใกล้ช่วงเที่ยงครับเที่ยง25 นาทีครับ กำลังตีโค้งครับ โอ้เสียงเรียกครับ เสียงล้อครับ
Please, the next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the purple zone.
1166ครับ นี่เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ ภาพยนตร์ไร้ หญิงดี หญิงดีสกินี่
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
แข่ง ตี
Attention please. This train is for บางหว้า
คนเยอะครับ ตัวแอร์เย็นเจ็บครับ กำลังเข้าอีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
The Phantom of the Opera, August 5th to 24th at New Taipei
โอ้รอครับ
Experience the ultimate in luxurious.
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please.
EMU B2
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1950ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ผู้โดยสารขึ้นลงครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ปิดประตูเรียบร้อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบสามารถใช้ QR code
และผู้โดยสารขึ้นครับ
ต่อทาง
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนครับ ดูว่ารถสวนมาหรือเปล่า กำลังตีโค้งครับ แต่ไม่มาว่า ขบวนนี้ เลี้ยวตีโค้งก่อน ไม่มีป้ายโฆษณาครับ